สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะวันนี้นะคะทางช่องของเราก็ได้นำข่าวสารดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกตามเคยนะคะก่อนจะไปรับฟังข่าวสารกันนะคะก็ขอฝากแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันค่ะวันนี้นะคะทางช่องของเราก็ได้มีข่าวสารนะคะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นความคืบหน้านะคะของประกันรายได้ข้าวปีที่3นะคะว่ามีลุ้นต่อโครงการหรือไม่นะคะและจะจ่ายครัวเรือนละเท่าไหร่นะคะเรามาฟังข่าวสารกันได้เลยนะคะข่าวสารนี้นะคะมาจากแหล่งข่าวนะคะจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะคะซึ่งเป็นแหล่งข่าวนะคะที่น่าเชื่อถือได้นะคะโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตร5พืชนะคะได้แก่ข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดสัตว์เลี้ยงยางพารานะคะและปาล์มน้ำมันนะคะเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2562 นะคะโดยได้กำหนดเป็นนโยบายเร่งด่วนเรื่องที่ 4 นะคะการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและพัฒนานวัตกรรมกำหนดเป้าหมายรายได้เกษตรกรให้สามารถมีรายได้จากผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพในสินค้าเกษตรกรสำคัญนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2 นะคะประกันรายได้ข้าว 5 ชนิดและความชื้นจะต้องไม่เกิน 15% นะคะได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาตันละ 15,000 บาทนะคะไม่เกินครัวเรือนละ 14 ตันนะคะข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะข้าวหอมจังหวัดนะคะราคาตันละ 14,000 บาทนะคะไม่เกินครัวเรือนละ 16 ตันนะคะข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาทนะคะไม่เกินครัวเรือนละ 30 ตันนะคะข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะคะราคาตันละ 11,000 บาทนะคะไม่เกินครัวเรือนละ 25 ตันนะคะและข้าวเปลือกเหนียวนะคะตันละ 12,000 บาทนะคะไม่เกินครัวเรือนละ 16 ตันนะคะทั้งนี้นะคะเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ได้รับการชดเชยตามราคาประกันนะคะจะต้องขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิตนะคะ 2563/64 รอบที่ 1 กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 31 ตุลาคม 2563 นะคะยกเว้นภาคใต้นะคะระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน 2563 นะคะถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะโดยเกษตรกรนะคะสามารถเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรแปลงละ 1 ครั้งนะคะเท่านั้นนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการจ่ายซ้ำซ้อนนะคะสำหรับผลการดำเนินงานนะคะการเคาะชดเชยประกันรายได้ข้าวมาถึงงวดที่ 22 เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2564 นะคะที่ผ่านมาจะเหลือเพียง 8 งวดเท่านั้นนะคะก็จะเป็นการปิดฉากประกันรายได้ปี 2 โดยงวดที่ 1 ถึง 22 นะคะใช้เงินจ่ายชดเชยส่วนต่างราคาข้าวไปแล้วนะคะฝ่า 4.8 หมื่นล้านบาทนะคะคิดเป็นการเบิกจ่ายแล้วนะคะ 57.14% นะคะซึ่งทางคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์การอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะที่มีอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานนะคะได้มีการประเมินค่าจ่ายประกันรายได้ข้าว8งวดสุดท้ายนะคะกล่าวคืองวดที่23นะคะถึงงวดที่30คาดว่าจะใช้เงินจ่ายส่วนต่างประมาณ 29.23 ล้านบาทนะคะจำนวนฝ่า 1.4 หมื่นครัวเรือนนะคะเนื้อที่ปลูกกว่า 1.65 แสนไร่นะคะอย่างไรก็ดีนะคะต้องยอมรับว่าปี 2นะคะโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะอาจจะขรุขระหลังจากที่ราคาข้าวในประเทศตกต่ำเป็นช่วงๆนะคะทำให้รัฐบาลนะคะต้องอนุมัติกรอบวงเงินเพิ่มซึ่งในแต่ละรอบนะคะฝ่าชาวนาจะได้เงินนะคะเรียกว่าหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวนะคะประกอบกับที่รัฐบาลนะคะจะต้องช่วยเหลือประชาชนผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะผ่านโครงการนะคะต่างๆอาทิเยียวยาเกษตรกรเราไม่ทิ้งกันนะคะม.33 เรารักกันนะคะและเราชนะเป็นต้นนะคะจึงทำให้โครงการประกันรายได้สินค้าเกษตร5พืชนะคะปี 3 เรียกว่าเกษตรกรต้องลุ้นกันใจหายใจฟ้ามนะคะว่าจะมีหรือไม่แต่หากเปรียบเทียบนะคะกับผลการดำเนินงานปีแรกนะคะจบอย่างสวยงามนะคะแล้วยังมีเงินเหลืออีกด้วยนะคะวันที่ 15 ตุลาคม 2562 ถึง 31 พฤษภาคม 2563 จำนวน 30 งวดนะคะณวันที่ 30 ตุลาคม 2563 นะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะหรือธกส.จ่ายเงินชดเชยให้เกษตรกรแล้วนะคะจำนวน 1,102,250 ครัวเรือนนะคะจำนวนเงินฝ่า 1.9 หมื่นล้านบาทนะคะคงเหลือนะคะ 1,527 ล้านบาทนะคะวงเงินชดเชยคิดเป็น 92.70% นะคะของวงเงินงบประมาณที่คณะรัฐมนตรีครม.อนุมัตินะคะ 20,940.84 ล้านบาทนะคะฐานเศรษฐกิจนะคะได้สอบถามความคิดเห็นของชาวนาว่ารัฐบาลจะมีโครงการประกันรายได้ข้าวเป็นปีที่ 3 หรือไม่นะคะหากมีรูปแบบควรจะเป็นอย่างไรนะคะนายปราโมทเจริญศิลป์นะคะนายกสมาคมชาวนานะคะและเกษตรกรไทยนะคะกล่าวว่ายังอยากให้มีและอยากจะให้นะคะเพิ่มข้าวเปลือกเจ้าพื้นนุ่มนะคะเป็นน้องใหม่ในโครงการประกันราคาข้าวเพิ่มจาก5ชนิดเป็น6ชนิดนะคะอาทิพันธุ์กข79นะคะและพันธุ์กข87นะคะในราคาประกันที่สูงกว่าราคาข้าวเปลือกเจ้านะคะแต่ไม่สูงกว่าราคาข้าวหอมปทุมธานีนะคะเพื่อจูงใจให้ชาวนาปลูกข้าวชนิดนี้เพิ่มขึ้นนะคะส่วนทางด้านนายอัธดาศรีหราชนะคะประธานคณะกรรมการศูนย์ข้าวชุมชนระดับประเทศนะคะกล่าวว่านโยบายนี้นะคะควรที่จะเดินหน้าต่อเป็นปีที่3นะคะเพราะผลผลิตไม่ค่อยดีนะคะและชาวนาไม่สามารถกำหนดราคาตลาดได้นะคะเสนอให้ไม่ต้องแบ่งแยกชนิดข้าวนะคะแต่ให้เป็นแบบเหมาจ่ายโดยกำหนดครัวเรือนละไม่เกินกี่ไร่และไร่ละกี่บาทจบทีเดียวนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะให้ผู้ใหญ่บ้านกับเกษตรตำบลต้องเข้มงวดนะคะควบคุมอย่างไรไม่ให้พื้นที่เข้าร่วมโครงการงอกเพิ่มหรือไม่ให้ชาวนาขยายครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นนะคะ สาเหตุที่ต้องเข้มงวดนะคะ เพราะงบประมาณจะบานปลายตอนที่รัฐช่วยเหลือค่าปลูกหรือค่าเก็บเกี่ยวนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวปี3นะคะ ยังไม่มีข้อสรุปนะคะ ขณะยังต้องลุ้นรัฐบาลนะคะ ที่เวลายังต้องเผชิญศึกหนักหลายเรื่องนะคะทั้งด้านเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิดรอบใหม่นะคะ เศรษฐกิจการเมืองโลกนะคะ ที่พร้อมพลิกผันได้ตลอดเวลา ซึ่งที่สุดแล้วนะคะ รัฐบาลจะมีประกันรายได้ข้าวปี 3 หรือไม่ยังต้องติดตามนะคะ และถ้าหากมีข่าวสารความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางช่องของเรานะคะ จะรีบนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ